รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผมแล้วนะครับผม Phusing Soccer รอมต็อกครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผม ไม่ได้มาทำอาหาร วันนี้เป็นเวลาแล้ว โอ้ เที่ยงคืนกว่านะครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องลี้ลับกันท่านผู้ชม ครับผมท่านผู้ชมครับผม มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับผม เออคืนนึงครับผมเป็นเวลาประมาณตีสามนะครับท่านผู้ชม ผมรู้สึกหิวข้าวขึ้นมาครับผม ผมก็เลยเดินไปหลังบ้านนะครับผม ยังไม่ถึงครัวเลยครับท่านผู้ชม ผมเห็นต้นกล้วยครับผม โอ้โห ตอนแรกก็เห็นไม่ชัดนะครับท่านผู้ชม ผมก็เลยตัดสินใจหันไปดูหันไปดูอีกทีครับท่านผู้ชม ปรากฏว่าเจอจังๆเลยครับท่านผู้ชม
เห็นผีเหรอครับ
ผมเจอกล้วยสุกครับผม ผมก็เลยเดินไปหยิบ ครับ ต่อกันที่คลิปที่สองเลยครับผม เรื่องที่สองเลยครับท่านผู้ชม
โอเคครับ วันนั้นผมไปใส่เบ็ดอยู่ทุ่งนา ผมใส่ไปใส่มา แล้วก็มันก็ถึงเวลากู้เบ็ดนะครับ ผมก็เลยกู้ไปกู้มาปุ๊บ ผมเดินไปเจอไฟครับ ไฟหนึ่ง ผมนึกว่าไฟผีหลอกครับ ท่านผู้ชม
ไฟอะไรครับ
คนจีหอยครับ คนจีหอยไว้แถวนี้ครับ
ครับผมมาต่อเรื่องที่สามของผมเลยครับผม วันหนึ่งครับผม ที่แถวบ้านผมนะครับ มันเป็นบ้านนอกนะครับผม ถ้าจะซื้อกินอาหารตอนดึกนะครับผม ถ้าเราไม่ได้เตรียมไว้ที่ครัวนะ ก็ต้องไปที่เมืองนะครับผม เมืองอำเภอนะ ที่ตัวอำเภอนะครับท่านผู้ชม วันนั้นครับผมไปกับน้องผมครับผม ผมให้น้องผมเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์นะครับผม แล้วเราก็ขับไปซื้อของอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับผม ตอนกลับนะครับผม น้องผมก็สตาร์ทรถปุ๊บ แล้วก็น้องผมก็สตาร์ทรถนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เราก็กลับกันมาครับผม สักพักก็ได้ยินเสียง โอ้ย โอ้ย โอ้ยนะครับผม ผมก็เลยถามน้องผม เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรไหมร้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะ น้องผมก็บอกว่า จะไม่ได้ยินได้ไง นั่นเสียงกู มึงเอาถุงก๋วยเตี๋ยว ถุงก๋วยเตี๋ยวลวกกูอยู่ มึงเอาออกเลย
โอเคครับ ตอนนี้ก็จะมาถึงเรื่องเล่าของผมแล้วนะครับ วันนั้นผมตื่นเช้ามา แม่ให้ตังค์ผมไปโรงเรียนห้าบาท ตกเที่ยงมาผมก็ซื้อขนมไปสองบาทนะครับ มันก็เหลือสามบาท ตอนเย็นมาครับท่านผู้ชม คุณรู้ไหม ผมหิวมาก ผมมีเงินอยู่สามบาท ผมไปถึงมินิมาร์ทแล้วก็มีคนยื่นตังค์ให้ผมอีกเจ็ดบาทเป็นสิบบาท ผมก็เลยซื้อขนมนั้น
Okay.
ไปสามบาท แล้วผมก็วิ่งหนีเรียนฮูรับตับใหม่เลยครับ
อ้าว
คุณคุณรู้ไหมว่าเกิดอะไร
อ้าวเป็นอะไรครับท่านผู้ชม
ผมนึกว่าแต่ผีครับ
อ้าวแล้วมันคืออะไรครับผม
พ่อค้าวิ่งเอาตังค์มาให้ครับ เป็นยังไงล่ะครับท่านผู้ชม
ครับผมมาถึงเรื่องผมนะครับผมเรื่องที่ห้านะท่านผู้ชม วันนั้นนะครับผม ผมไปกินข้าวมันไก่ครับท่านผู้ชม ไปกินเสร็จปุ๊บพอกินไปเรื่อยกินเสร็จปุ๊บแล้วก็สั่งกลับบ้านอีกหนึ่งกล่องนะครับผมสั่งไปให้พ่อนะครับท่านผู้ชม แล้วเขาก็เอามาให้ใส่กล่องเรียบร้อยก็สตาร์ทรถขี่รถกลับบ้านตามปกติครับผมแล้วก็ขี่ผ่านศาลนะครับผมเขาบอกว่ามัน โอ้โหสุดยอดเนียนมากครับท่านผู้ชม แล้วก็ผมก็นึกว่าไม่มีอะไรนึกในใจตัวเองนะครับว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรหรอกก็ขี่ไปคนเดียววืบขี่ผ่านไปพอมาถึงบ้านเลยครับผม ผมก็ยื่นข้าวมันไก่ให้พ่อพ่อเปิดมาฟึบอ้าวมีแต่ข้าวไม่มีไก่ ผมก็สงสัยแล้ว ผมก็สงสัยปุ๊บแล้วก็ลองอีกทีนึง เพราะว่าตื่นพรุ่งนี้เช้ามาเดี๋ยวลองซื้อมาใหม่ ปุ๊บ พอถึงพรุ่งนี้นะครับผมผมก็ไปที่ร้านเดิมครับผมไปซื้อข้าวมันไก่เหมือนเดิมกลับมาอีกขี่ผ่านศาลเหมือนเดิม มาถึงบ้านเปิดดูอีกอ้าวเหลือแต่ข้าวอีกเหมือนเดิมอ้าวผมก็เอาแล้ว มันทำไมเป็นอย่างนี้วะทำไมเหลือแต่ข้าววะก็ปิดแล้วก็ ลองอีกมันนึงปุ๊บทีนี้ก็ไปที่ร้านเดิมไปซื้อไก่เหมือนเดิม แล้วก็กลับมาผ่านศาลเหมือนเดิม มาถึงบ้านเปิดปุ๊บอ้าวเหลือแต่ข้าว ผม ผมไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วจริงๆผมว่าโอ้โหทำไมต้องเฮี้ยนขนาดนี้ พ่อผมเอามาเดี๋ยวขอดูหน่อยดิปึ๊บ พ่อผมก็เปิดดูเอ้านี่ไง ไก่ มึงเปิดผิดด้านนะไอ้เวรพ่อผมพูดอย่างนี้เอ้า ผมงงนะท่านผู้ชมที่แท้ผมเปิดผิดด้าน ผมเอาเอาเอาไก่ไปข้างล่างข้าวมันทับไก่อยู่ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่ มันทำไม ทำไมมันมีแต่ข้าวโอ้ยผมนี่ไม่ไหวจริงครับผมจบไปแล้วครับเรื่องที่ห้าแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอเรื่องที่หกนะครับผม
วันหนึ่งนะครับ ผมก็ได้ไปเที่ยวงานกับเพื่อน วันนั้นเป็นวันพระด้วยครับท่านผู้ชม ใกล้ถึงงานแล้วอีกประมาณ แปดร้อยเมตรครับ ผมก็เลยมอง มองซ้ายมองขวามองไปมองมาครับท่านผู้ชม ผมเห็นไปเจออันหนึ่ง ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร แต่มันตัวใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม งั้นผมก็พาเพื่อน ผมก็บอกเพื่อนว่า ปะเราค่อยกลับมาดูใหม่ แล้วก็งานก็เลิกครับ แล้วผมก็กลับมา แล้วผมก็มองไปที่เดิมครับ ผมก็เจอ แบบเดิมอีกแล้ว
คุณเจอผีเหรอครับ
เปล่าครับ ผมเจออะไรครับ ผมเจอคนจับกบครับ
เจอคนจับกบ โอ้โห ผมอุตส่าห์ตั้งใจฟังนะครับผม
ก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ
ครับผม ครับผมก็จบแล้วนะครับผม เรื่องที่หกนะครับผม เดี๋ยวมาฟังเรื่องที่เจ็ดต่อกันเลยครับผม ครับผม ต่อไปก็คลิปที่เจ็ดนะครับท่านผู้ชม มีวันหนึ่งนะครับผม ผมขี่รถกลับจากบ้านเพื่อนนะครับผม โอ้โห ไกลมากพอสมควรนะท่านผู้ชม กว่าจะมาถึงบ้านตัวเองก็นานมากครับผม ขี่มาปุ๊บ มาเจอแยก ผ่าน จะผ่านบ้านผมนะครับผม มันมีแยกนะครับผม ขี่มาผมเห็นผู้หญิงคนนึงนั่งอยู่นะครับผม
Okay.
นั่งหันหลัง ผมยาวๆใส่ชุดสีขาวนะท่านผู้ชม โอ้ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นคนแล้วครับผม ผมก็เลยขี่ผ่านไปครับ แต่ผมก็เอะใจนิดนึงนะผม ผมก็เลยหันกลับไปดูครับผม ปรากฏว่า โอ้โห เจอจังๆเลยครับท่านผู้ชม
คุณเจอผีผู้หญิงผมยาวเลยครับ
เปล่าครับ ผมเจอคนนั่งคุยโทรศัพท์ครับผม
พามพามพาม
ครับผมจบไปแล้วนะครับผม เรื่องเล่าที่เจ็ดนะครับผม เดี๋ยวไปต่อเรื่องที่แปดเลยครับ ครับผม เรื่องเรื่องนี้ครับผม เป็นเรื่องสุดท้ายนะครับผม เรื่องที่แปด เดี๋ยวจะให้น้องผมพูดครับผม ไปฟังเลยครับ
ครับผม ผมจะพูดว่า วันนั้นผมกับเพื่อน สี่ห้าคน ช่วงนั้นเป็นช่วงฝนตกพอดีครับ อึ่งมันร้องนะครับ ผมก็เลยออกมากับเพื่อน สับไปสับมาครับ ผมเห็นต้นไม้มันสั่นสั่นแรงมากครับ โคตรสั่นเลย ผมกลัวมาก ผมก็เลยวิ่งไปบอกเพื่อน เพื่อนเพื่อนกูเจออะไรก็ไม่รู้ แล้วเพื่อนก็บอกว่า คุณเจออะไร เปล่า มึงก็ไปดูกับกูหน่อยสิ แล้วผมก็พาเพื่อนผมไป ผมก็ไปเจอครับท่านผู้ชม คุณรู้ไหมมันเป็นอะไร
มันเป็นอะไรครับ
คุณมาแย่ไข่มดแดงครับ ก็เป็นอย่างนั้นแหละครับท่านผู้ชม
อะไรวะโอ้ ครับผมก็จบไปแล้วครับผมทั้งแปดเรื่องเล่านะครับผมแต่จะมีเรื่องเล่าพิเศษเรื่องหนึ่งนะครับผม เราไปฟังกันเลยครับผม ครับผมเรื่องพิเศษนี้นะครับผมเป็นเรื่องผลไม้ คุยได้นะครับผมผลไม้คุยกันได้นะครับท่านผู้ชมมันจะมีแอปเปิล กับมะม่วงครับผมคุยกันก่อนนะครับผมแอปเปิลก็บอกว่าเฮ้ย นี่เราอ่ะเหมือนหัวใจของมนุษย์นะแอปเปิลพูดอย่างนี้แล้วมะม่วงก็เลยพูดกลับมาคืนว่าเฮ้ยเราก็เหมือนปอดของมนุษย์นะแต่พอ องุ่นมาได้ยินบ้างองุ่นก็พูดว่าเฮ้ยเราก็เหมือนตามนุษย์นะ แล้วก็ ชมพู่ก็มาได้ยินอีกชมพู่ก็บอกว่าเฮ้ยเราก็เหมือนจมูกของมนุษย์นะ แล้วพอกล้วยครับผม กล้วยกล้วยกล้วยได้ยินกล้วยบอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนเรื่องเล่ากันเถอะครับผม <laughs> กล้วยกล้วยกล้วยไม่อยากพูดเรื่องนี้ครับผม ครับผมก็จบไปแล้วครับผมสำหรับเรื่องเล่าลี้ลับฮาๆของพวกผมสองคนนะครับผมถ้าชอบใจครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกผมสองคนด้วยนะครับผมแล้วเจอกัน อี พี หน้าครับผมบ๊ายบายทุกคน